สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยเลยนะครับผมกับ Money Free นะครับ ครับมาวันนี้ผมมีแอปหาเงินพิเศษหารายได้ฟรีหาเงินออนไลน์มาแนะนำเพื่อนๆทุกคนครับผมเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหารายได้เสริมนะครับ ผมเอามาแนะนำนะครับผมเงินฟรีครับผม ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะครับ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยแล้วครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ช่อง Money Free ด้วยนะครับ ใครกดให้ก็ขอบพระคุณจริงๆครับผมแค่หนึ่งคลิปหนึ่งผู้ติดตามเหมือนที่บอกผ่านมานะครับ ครับวันนี้แอปที่ผมจะมาบอกนะครับ ก็เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับ ที่อยู่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของผมนี่นะครับผม สองแอปนะครับ แต่เป็นค่ายเดียวกันนะครับผมเป็นแอปตัวเดียวกันก็ว่าได้เลยครับผมมันอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ แอปตัวนี้นะครับ มัน แยกออกจาก ตัวเดิมนะครับ ให้ดูวิดีโออีกต่างหากนะครับผมแอปตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นเก็บเหรียญไว้แลกเงินนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปอธิบายในแอป นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ คนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับแค่คลิกไปสมัครแล้วก็ดาวน์โหลดครับผม แอปฟรีนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียตังค์ครับไม่เสียแน่นอนครับผมของฟรีนะครับ ของเสียตังค์ผมจะไม่เอามารีวิวนะครับ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จก็ ติดตั้งแล้วก็คลิกเข้าไปในแอปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาก็ ขั้นตอนแรกผมจะพาไปบอกวิธีการสมัครก่อนนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆคลิกเข้าไปถ้าคลิกใต้ลิงก์ของผมจะพาไปหน้าสมัครแอปเลยนะครับ สมัครเสร็จก็ให้ดาวน์โหลดได้เลยครับผม มันจะอยู่คล้ายๆอย่างนี้นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ช่วงแรกจะใส่อีเมล password ชื่อ ของเรานะครับ ช่วงแรกจะเป็นusername น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ password ไม่ใช่ครับผม เป็นอีเมลแล้วก็ password แล้วก็ เพื่อนๆศึกษาเอาเองก็ได้ครับผม ผมก็จำไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาก็มันจะให้เราสมัครก่อนนะครับ ก่อนที่จะดาวน์โหลดแอป เพื่อนๆคงจะทำถูกนะครับผม อย่าว่ากันนะครับ ผมก็จำไม่ได้จริงๆครับ ขออภัยด้วยครับ ครับแอปตัวเก่านะครับ นี่มันเป็นเวอร์ชันเก่านะครับผม มันจะไม่มีวิดีโอให้ดูแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคลิกไปก็มันไม่มีนะครับแต่ก่อนที่ผมจะพาไปดูแอปที่ว่าตัวที่ว่าวิดีโออยู่นะครับ อีกแอปหนึ่งนะครับ มันเป็น เวอร์ชันใหม่นะครับ เราต้องใช้ทั้งสองเวอร์ชันนะครับ ถ้าเวอร์ชันเดียวมันจะเล่นไม่ได้นะครับผม เวอร์ชันอันนี้นะครับ มันไว้สำหรับเก็บแต้มและก็ถอนเงินนะครับ ส่วนการแลกแต้มถอนเงินนะครับ ก็เพื่อนๆก็คลิกเข้ามานี่นะครับผม ที่ Withdraw Money นะครับ แอปตัวนี้นะครับ มันไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ มันก็ถอนได้ครับผม เพื่อนๆคลิกเข้าไปนี่นะครับ ให้ถอนอยู่ที่10 ดอลลาร์นะครับ สำหรับ PayPal นะครับผม7 วันถึง1 ถึง 15 วันนะครับผมเข้านะครับเงิน อยู่ในประมาณนั้นนะครับผมลองใครครบแล้วก็ ถอนเลยครับผม ดูว่า10 ดอลลาร์ในกี่แต้มนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับผมว่ามันให้เก็บกี่แต้ม นี่นะครับคลิกเข้ามานะครับผม1,000 แต้มเท่ากับ1 ดอลลาร์นะครับ 1,000 แต้มเท่ากับ1 ดอลลาร์ ถ้าว่า10 ดอลลาร์ก็ 10,000 แต้มนะครับผม10,000 แต้มนะครับ10,000 แต้มนะครับ10 ดอลลาร์ครับผม 10,000 แต้ม10 ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆเก็บสะสมเสร็จก็ ถอนได้เลยครับผมตรงนี้ก็กรอก 10,000 ไปนะครับตรงนี้ก็อีเมลของเรานะครับผม น่าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าผมคิดไม่ผิดนะครับถ้าคิดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเมนูอื่นกันก่อนนะครับผม คลิกก่อนแป๊บนึงนะครับไม่ได้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมลองดูอันนี้ก่อนครับ อ๋ออันนี้มันให้เรา ลงโฆษณากับแอปนะครับให้เราลงวิดีโอกับในแอปนะครับผมใครจะโปรโมทวิดีโอของตัวเองก็ลงเลยครับผม แต่ไม่รู้ว่ามันจะเสียตังค์ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็เพื่อนๆก็ลองศึกษาเอาได้นะครับ เผื่อคนที่จะรู้ดีกว่าผมก็ เขาอาจจะบอกก็ได้ครับผม ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับแอปนี้ก็ขอไปด้วยครับผมก็คำๆอยู่อีกครับผมคำไปคำมาครับผมไม่มีหางก็คำได้หมดครับผม ครับมาเมนูต่อไปนะครับก็ อันนี้ก็ ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับอันนี้ก็สำหรับพวกที่จะเชิญเพื่อนนะครับก็เอาลิงก์ไปเลยครับคลิกเข้าไปก็เอาลิงก์ไปแปะให้เพื่อน คลิกแล้วก็สมัครต่อจากเรานะครับก็น่าจะได้แต้มนะครับไม่รู้เท่าไหร่แต่ผมจะไม่เข้านะครับผมจะพาไปดูเวอร์ชันใหม่นะครับผม เวอร์ชันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะออกไปหน้าแรกของแอปก่อนครับผม ครับแอปนี้จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น2เวอร์ชันแล้วนะครับเป็นอัปเดตมันอัปเดตแล้วแอปนะครับในเวอร์ชันเก่าจะไม่มีวิดีโอให้ดูนะครับผม ให้เพื่อนๆคลิกดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ก่อนนะครับ รอแป๊บนึงครับผมนั้นได้ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผม ขอไปด้วยครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับผมเวอร์ชันใหม่นะครับผม GV Video นะครับผม มันเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผมยังไม่มีใครรีวิวเลยครับผม หรือว่าผมเป็นคนแรกผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้เวอร์ชันเก่านะครับผม นี่ครับผมเวอร์ชันเก่านะครับ เวอร์ชันใหม่เพื่อนๆดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จก็คลิกเข้าไปเลยครับผมมันจะให้ล็อกอินก่อนนะครับเข้าไป ครับส่วนล็อกอินนะครับเพื่อนๆคงจะจำที่สมัครไว้ได้นะครับผม มันจะใช้ username อันที่เราสมัครเวอร์ชันแรกไว้นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม Money Free นะครับ แป๊บนึงครับนี่นะครับผมเข้าได้แล้วนะครับ มันจะมาอยู่เวอร์ชันใหม่เสร็จแล้วนะครับผมเป็นแอปใหม่นะครับมันแยกจากการแยกวิดีโอออกจากแอปตัวเก่านะครับแอปตัวเก่าไว้สำหรับแลกแต้มถอนเงินไว้เชิญเพื่อนลิงก์อยู่วิดีโอเก่านะแอปเก่านะครับผมเวอร์ชันเก่าผมก็พูดมั่วแล้วครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ การที่เราจะหาแต้มก็คลิกเข้าไปเลยครับผมมันมีให้เลือกอยู่นะครับ1 นาทีครับผม60วิก็2แต้มครับ30วิก็1แต้ม45วิก็ 1.50 แต้มนะครับ ก็ดูไปเก็บไปเรื่อยๆครับผมมันไม่มีอะไรยากครับแอปนี้ ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้ชัวร์ครับผมเขาจ่ายนะครับผมที่ผมไปดูมาเขาจ่ายแอปนี้นะครับผม300 บาทนะครับ เข้า PayPal ครับผมใครมีบัญชี PayPal ก็สมัครเสร็จก็ถอนก็ใส่บัญชีอีเมล PayPal ได้เลยครับ ก็ถอนลองดูครับ สมมุติถ้าว่ามันไม่จ่ายก็ ลบทิ้งครับง่ายนะครับผม ครับมาแอปตัวนี้ก็มันไม่มีอะไรนะครับผมเป็นแอปแค่ดูวิดีโอผมมาอัปเดตเวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับผมเวอร์ชันของแอปนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังสับสนอยู่อีกว่าเข้าไปแล้วดูวิดีโอไม่ได้ไม่มีวิดีโอครับผมก็ได้บอกไปไว้ในคลิปแล้วนะครับว่ามัน แยกวิดีโอมาอยู่เวอร์ชันใหม่แล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าพูดตกหล่นตรงไหนพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ผมก็แค่มาบอกเพื่อนๆทุกคนให้ทราบข่าวสารเกี่ยวกับแอป ตัวนี้นะครับผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ